ท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าไม่ใช่เกมที่มีชื่อว่าอ่ะดูข้างบนเลยนะครับ aquapark IO โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ผมเป็นตัวผีนะ ตัวเนี้ยไอตัวสีทองทองเนี่ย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 อ่าฮ่าฮ่าเว้อ เว้อโอเค ผ่านทุกคนไปได้เลย พวกนี้ก็จะเป็นพวกเป็นคนที่เป็นเพื่อนของผมนะ <laughs> ว้าอยู่อันดับที่15เลย ไม่ไม่นะโอเค โอเคหาจุบเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ โอเคได้มาแล้วเลข7โอ้ตอนนี้เราอยู่หมายเลข7นะท่านผู้ชม นี่ไอหมายเลข6ไปซะนายได้กลายเป็นลำดับที่7ไปแล้ว ว้าว้าว้าตาย ตาย ตายนะเนี่ย ตายได้แล้วว้า เฮ้ยไม่เป็นไร เริ่มต่อได้ ไม่เป็นไรฮ่าฮ่าเออหมายเลขว้าตายโอเคนะท่านผู้ชม ได้อาจจะได้ยินนะได้ยินผมหรือเปล่า น่าจะได้ยินนะท่านผู้ชม แต่เสียงเมื่อกี้มันอ้าโอ้โหเข้าไปต่อนี่นี่นี่แซงได้ทุกคนเลยแฮ่เกมนี้คือเกมในมือถือนะ ไม่ได้มองทางโอ้โหตกไปตายว้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วโอ้ท่านผู้ชม เส้นชัยไม่ได้อยู่ข้างหน้าเลยท่านผู้ชมปะโถและเกมนี้มันก็จะมีโฆษณาหน่อยๆนะท่านผู้ชม มันก็จะมีว้าว้าเฮ้ยผมต้องแซงให้ได้ ผมต้องแซงให้หมดท่านผู้ชมฮ่าฮ่าตัดหน้า ตัดหน้าเอาไว้เลยฮ่าฮ่าฉันคือคิงดอมเฮ้ใครไม่มีใครสามารถขัดขวางฉันได้ เฮ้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 คลิปนี้ลงดึกไปหน่อยนะท่านผู้ชม ใครที่นอนดึกๆก็อย่าลืมดูด้วยนะ เพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เย้พระเจ้าเอาวันนี้วันเสาร์นี่นะเดี๋ยวเอาอยู่ไหนแล้วนะเดี๋ยวโอ้โหหมายเลขหนึ่งไม่หมายเลขหนึ่งไม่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 ฮ่าฮ่าฮ่าเย้รอดไหมรอดไหมท่านผู้ชมมาลุ้นดูกัน3 2 1ว้าฮ่าฮ่าได้ที่หนึ่งเย้เย้ดูสิท่านผู้ชมเนี่ย VW นิวิโทอ่ะว้าวสุดยอดเลยเนาะท่านผู้ชมโอ้โหนะ3 2 1ไปอันนี้คือ final เอาจะบังทำไมเนี่ยนี่เจ้าแพนด้าว้าวโอ้โหเจ้าโอ้ดีนะที่มีไอ้เจ้านี่ถ้าไม่มีผมได้ว้าวไปเฝ้าไปแน่นอนโอ้โหเย้อยู่ลำดับที่คิงแล้วเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเจอแล้วเว้เฮ้สู่สวรรค์เทวาเย้ว้าวว้าวชนะแล้วชนะว้าวโอ้ตายแพ้แล้วแพ้แล้วท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย